เซอร์โวอุลตราโซนิกและ speaker โดยใช้สายสีน้ำตาลไว้ด้านบน และต่อจ้ำสายไป D9 ต่อขาอุลตราโซนิก VCC ต่อขา 5 V จีนต่อขาจีน trig ต่อขา D5 Echo ต่อขา D6 ต่อขา speaker ต่อสายจ้ำ D8 กลับขาจีน โค้ดที่ใช้เพลงหนูมาลี เซอร์โวอุลตราโซนิก สามารถดูโค้ดในไซเบอร์ติสได้